อัสสลามุอะลัยกุม Hello everyone, today I'm taking you to the local market at my mom's home in นครศรีธรรมราช
ค่ะ อันนี้ฟักทองไอ้น้ำเปล่านี่ชิมเท่าได้คะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะพาชมบรรยากาศของตลาดในหมู่บ้านนะคะ ตลาดไสมะนาวตำบลช้างซ้ายค่ะ Saturday morning at ไสมะนาว local market
อันนี้กุ้งเล่ว่ากุ้งเล่นะคะน้องอ๋อกุ้งเล่ทั้งเพใช่ไหมคะ
ช้างซ้าย Sub-District นครศรีธรรมราช มีผลผลิตของชุมชนนะคะนำมาวางขายนะคะ รวมทั้งอาหารสดอาหารแห้ง
อันนี้กุ้งเล่เลยเป็นไส้เล็กๆใช่ไหมคะ
จาก เพื่อนบ้านใกล้เคียงค่ะ
อันนี้กุ้งเล่อะคะ
บรรยากาศของตลาดนะคะ เป็นกันเองมาก เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะเป็นคนในชุมชนจะรู้จักกันค่ะ
ซอสดีนะคะ
นี่นะคะของทะเลก็มีค่ะ Such a lovely market. Most of them seem to know each other. You can hear laughters. You can see smiling faces.
เจอพี่ น้องในลาดเจอพี่น้องในลาดเอาอะไรบ้างคะค่ะบ้านน้ำจืด
Wow, I do love the market.
<laughs> เออว่างนี้ไม่ค่อยมีแดดนะมันก็เลยตามอะไรกลุ่มค่ะนะคะ
ถ้าอยากสัมผัสกับวิถีของชุมชนจริงๆนะคะ ก็คงต้องลงมาเดินตลาดชุมชนแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วทุกคนจะประทับใจเหมือนที่พี่อ้อยประทับใจค่ะ If you want to know the local way of life of the people here, you have to come to the fresh market, the village market. ตลาดจะมีแม่ค้าหลากหลายมากเลยนะคะ จะมีพี่น้องมุสลิมมาขายอาหารทะเลนะคะ อยู่หลายท่านเลยค่ะ และมีมาขายเนื้อสดนะคะ ผลิตภัณฑ์จากเนื้อฮาลาลนะคะ ก็มีขายอยู่ที่ตลาดนี้เช่นกันค่ะ พาชมบรรยากาศของตลาดนะคะทุกคน วันนี้เป็นตลาดวันเสาร์ค่ะ ตลาดค่อนข้างคึกคักนะคะ เปิดขายตั้งแต่เช้าค่ะ นู่นเนี่ยค่ะ กว่าตลาดจะวายก็
ค่ะ
เกือบ 11 นาฬิกานะคะ
มาแล่แม่ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะคะ แวะมาก็ลองมาเดินดูตลาดพื้นบ้านนะคะ รับรองว่ามีของที่น่าสนใจและถูกใจมากๆ ที่สำคัญนะคะ
ไว้ไม่ออกมา
ที่ตลาดเราจะเจอคนที่เรารู้จัก
ค่ะ
และก็นี่ค่ะอาหารอร่อยอร่อยที่เราชอบ
นี่แหละแบบนี้อร่อย ทอดมันได้แบบคลุดเนาะ
มีความสุขอย่างเต็มอิ่มกับวิถีชีวิตชุมชนนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ Thank you for watching. I hope you like it.